สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับ ผมคิดว่าคนที่มีอาการเอ็นร้อยหวายอักเสบนั้น คงมีความสงสัยกันใช่ไหมครับว่า ในช่วงแต่ละเวลาของวันเนี่ย เราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไร เพื่อช่วยให้อาการเอ็นร้อยหวายอักเสบนั้นดีขึ้น ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ทางคลินิกรักเท้าจะมาแนะนำสิ่งที่เราควรจะปฏิบัติตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนอนเลยนะครับ เรามาเริ่มกันเลยครับ อาการเอ็นร้อยหวายอักเสบจะแบ่งเป็น 3 ประเภทนะครับ คือ 1. การอักเสบบริเวณจุดเกาะของเอ็นร้อยหวาย 2. การอักเสบบริเวณส่วนบนของเอ็นร้อยหวาย และ 3. การอักเสบบริเวณถุงน้ำหรือมีกระดูกงอกบริเวณจุดเกาะของเอ็นร้อยหวายครับ และเราก็มาเริ่มตารางเวลาในการดูแลกันเลยนะครับ เริ่มต้นจากการตื่นนอนตอนเช้านะครับ ให้เราประคบอุ่นที่น่องและเอ็นร้อยหวายเพื่อคลายกล้ามเนื้อที่ยึดตึงครับ แล้วหากท่านใดที่มีอาการปวดไม่มากนัก สามารถยืดน่องและเอ็นร้อยหวายด้วยการใช้เข็มขัดยืดน่อง หรือใช้ท่าดันกำแพงได้นะครับ แล้วพอเราลงมาจากเตียง ให้เราใส่รองเท้าในบ้านทันทีนะครับ เพื่อลดแรงกระแทก ซึ่งอาจจะมีผลไปยังเอ็นร้อยหวายของเราได้ครับ ไม่ควรเดินเท้าเปล่าในบ้านนะครับ แล้วก่อนออกจากบ้านนะครับ ให้เราใส่อุปกรณ์เพื่อลดแรงกระชากและแรงกระทบครับ แล้วตัวอย่างของอุปกรณ์นะครับ จะเป็นนุ่มร้อยหวาย Air Heel Cast หรือ Heel Lock เป็นต้นครับ แต่ว่าหากท่านใดมีอาการปวดมากนะครับ สามารถพัน C-band ร่วมด้วย เพื่อเสริมในส่วนของการลดการขยับและแรงกระทบได้ครับ ส่วนในระหว่างการทำงานนะครับ แนะนำลดแรงกระแทกและแรงกระชากให้ได้มากที่สุด โดยการปรับพฤติกรรม เช่นการเดินด้วยสะโพก หรือการขึ้นลงบันไดอย่างถูกวิธีเป็นต้นครับ และทริคเพิ่มเติมนะครับ ในระหว่างวันมีการทำกิจกรรมที่เยอะ เช่นการเดินเยอะๆ แล้วรู้สึกว่าปวดเอ็นร้อยหวายมาก สามารถประคบเย็นเพื่อลดการอักเสบของเอ็นร้อยหวายได้ทันทีเลยนะครับ แล้วหากช่วงเย็นนะครับ หากท่านใดต้องการเดินออกกำลังกายเบาๆ สามารถพัน C-band เพื่อลดแรงกระชากและแรงกระทบได้นะครับ แล้วพอกลับมาถึงที่บ้านนะครับ ให้ใส่รองเท้าในบ้านทันทีครับ ไม่เดินเท้าเปล่าครับ แล้วหากท่านใดมีอาการปวดเนื่องจากการเดินมาทั้งวัน หรือออกกำลังกายมา แนะนำรีบประคบเย็นเพื่อลดการอักเสบได้ครับ แล้วในส่วนของกายภาพนะครับ แนะนำทำกายภาพแบบ eccentric training นะครับ แล้วท่านใดต้องการทราบว่า eccentric training คืออะไร สามารถคลิกลิงก์ที่มุมขวาบนได้เลยนะครับ แล้วก่อนนอนนะครับ แนะนำประคบอุ่นเพื่อคลายกล้ามเนื้อ และให้เลือดไหลเวียนได้ดีครับ และหากท่านใดนะครับ อาการทุเลาลงแล้ว สามารถใส่ night splint นอน เพื่อยืดเอ็นร้อยหวายและน่องในตอนที่เรานอน เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่นของน่องและเอ็นร้อยหวายของเราได้นะครับ เท่านี้ก็จบตารางเวลาของเราเรียบร้อยแล้วครับ แต่ว่าหากท่านใดที่มีอาการปวดมาก แบบลงเดินแล้วปวดตลอดเวลา แต่ว่าจำเป็นต้องใช้ชีวิตแบบปกติอยู่ สามารถลดแรงกระแทกและแรงกระชากสูงสุด โดยการใช้ Walker Boot ได้นะครับ ข้อแนะนำนะครับ อาการเอ็นร้อยหวายอักเสบของแต่ละบุคคลจะไม่เหมือนกันนะครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับจะแนะนำสำหรับภาวะคนที่เป็นเอ็นร้อยหวายแบบปกติครับ ทั้งนี้แนะนำปรึกษาและฟังแนวทางปฏิบัติจากคุณหมอเจ้าของไข้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่มีการเอ็นร้อยหวายอักเสบ ลองใช้ตารางเวลา 24 ชั่วโมงนี้ดูนะครับ แต่ว่าหากท่านใดนะครับดูแล้วมีคำถามต้องการถามที่ปรึกษาเพจ สามารถฝากข้อความไว้ที่ไลน์ได้เลยนะครับ ส่วนวิธีการแอดไลน์นะครับ ก็ไปที่เพิ่มเพื่อน แล้วพิมพ์คำว่า @lovefoot ครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ